สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนประกอบกับส่องแม่น้องที่พี่น้อง
ซอย แต่มาลูก กินกับ
พาสามสาวสี่สาวมาหลอกปากซองค่ะ
ค่อยคอแบบเส้นละลายเด้อ คอพักละ เลย ลูกโยกนะออกลูก
อืม นั่งเฮ้ยเจ้ พานางมาเที่ยวตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย
นี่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 ยิง
สี่สาวเอลซ่าตามล่าหาผู้บ่าวน้อย
ไปหาพัน
แล้วก็ยังเคย
นาบอกที่ให้มาลายแท้แล้วมาน้องยานอ้วน
นางยันบ่อีม
ถั่วจะได้สนะ
อีหอยหลอด
หึ พ่อเจ้เพิ่นขายถั่วนั่นแหละ
อ้วนนางยันบ่อี
ป้า เจ้ถั่วเท่าไหร่นะ
อ่าค่ะ
ป้า
แต่เต้บอกเต้อะเขาเน้นพักเต้บนเน้นเส้น
ห่วยหาพัน
พี่น้องถั่วละเศร้าบาทคือกระดอกกระเดี่ยแท้นะ
น่ารักกับ
อืมถั่วละเศร้าบาท เงินกีบไปหาพันกีบโพดโพบังโมบักแตงลาย ไม่ค่ายก็ใจดีให้ซิมก่อนนะจ๊ะ
เออ
บ่เป็นค่า
สวัสดีพี่น้อง
บ่เป็นลูกชายป่ะ
โอ้
บอกข่อยปันใด
เนาะวะ อยู่เพื่อนบ่ได้มาใช่เด้อ
โอ้
ตัวกัน
ป้า ถูกไม่ค่ายก็ปากหวานพี่น้องลูก
เซนพีเซน
ลูกไส้รอวะซะ
ใช่เนาะ ยังไม่เป็นลูกสะใภ้เดี๋ยวที่มาขายของซอยแม่ย่า
ที่ผมงามต้นหมากสีนี่ ล่าเด็ดล่าไหนที่โตมันงามเลยลูก เออเอ้าเป็นหยิบไหน
แม่นะเจ๊เนาะสีผมคือขากแท้นะ
ที่เราไม่ได้ผสมมาลูกสีผม
สีงามมันดีไร
ลงสีครับ
อ๋อ ไม่ค่ากับปากว่านว่าลูกไส้รอ
โอ้ยแม่คือว่าอันใช้หัวใจลูกพ้องเกิด
พวกนางจะมาบัดเขาอีก
เอาขาดถ้วยหนึ่ง
กินทอดเบามีแล้วเนาะกินกระปุ่นแล้วนี่
ขาดถ้วยหนึ่ง ได้ได้
ครับ
ทำท่าเอาตะเขียบหนีบเพื่ออะไรเอ็กซีนี่ เดี๋ยวให้เจมันนั่นก่อน แซ่บแซ่บไปน้องกินกระปุ่น
เดี๋ยวทั่วจ้าพี่น้องกินกระปุ่นตลาดตลาดนคร
ในเมืองปากซองเฮา เจ๊จะจะกินอะไรนะจะพิษปากอยู่เจ๊
อ้าว
แม่ย่ากับเป็นตะแพงอันนี้ได้พี่น้อง
โอ้ย ต้องให้น้องบอกเนาะเอื้อยนี่เนาะ
พี่น้องแม่ย่ากับเป็นตะแพงนะทีไร
น้องฟ้าต้องเตือนตลอด
สามารถยืนใช้อันกระปุ้นซอย
แม
ว้าย่แม่แปดสิบ
น อืมอายุเท่าไรลูกชายเพิ่นน่ะ
อายุเท่าไรแม่
ป้า
พอดี ตามมาดูเอ้ย
ป้าสามไส้ผู้ สองไส้
ไม่เดี๋ยวพ่อกันและสนาม
เบ่งกัน
ลูกสะใภ้ก็ตั้งสี่คนอยู่แม่
อีร้อยยกขึ้นด้วยค่ะร้อย อี
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันเข้าปาก
โหดโพพี่
หลายพี่น้อง
ข้าง
น้องไอ้คนน่ะ
เอ้ยกระปุ่นกระปุ่นปากซองเนาะ
คือนะ
คุณปากสองเมืองสองคอนเฮา
ปุ่นปากซองจ้าเมืองสองคอนพี่น้อง
จ้า
โอ้ยแม่เฮ็ดคือแซ่บจะได้มาเป็นลูกสะใภ้เด้อค่ะย่อ
แม่ยาก็บอกลูกชายเราอีกมีสาวปี
คาย่อนะคาย่อนะเป็นลูกสะใภ้
วันนี้มาด้วยสามสาวหรือสี่สาวไม่รู้
สี่สาวเอลซ่าขาดอีแม่สอนไม่ได้มาให้เพิ่นพักผ่อน
ขาดอีเมลหัวโป
แม่น ให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อ
อีกเลย
ปลา
กินคำน้อยนี่กินบ่เป็น
จะเสพเนาะ
เอาไว้อ่ะ อืม
อีร้อยคันเพิ่มน้ำเพิ่นก็เพิ่มได้นะให้แม่ย่าค่ะ
ลูกย่องจ้ะ
แม่ย่าใจดี
เด
โดยน้ำมันแห้งแม่เอ้ย
ไป
ถ้าแต่แต่ยังไงก็ใต้แม่นะจ๊ะ
บริการอย่างดีเลยเติมน้ำ
ลูกชายแม่ภาษาเสร็จนี่นะ
เบียร์ให้เต้งเนาะ
ลูกชายแม่ภาษาถามนะลูก อื
โอ
ม้
ย
เพิ่นบ่ค่อยปากก็ตีลูกชายซั่น
พี่น้อง
ได้เห็นหน้านี่เนาะมันเป็นอะไรเห็นหน้า
มักแม่ค้าพี่น้องเอ้ยแบบว่าโอ้ลมดีหั้นนะ
เจ้าก็สิว่าว่า เจ้าเจ้าก็สิว่าว่าสะอาดสีตาบ่ค่อยจะดีในพ่อพี่อีกแล้ว
<laughs>
พ่อพี่อีกแล้วตื่นมาตามมากก็ตอนนี้ก็คือพ่อพี่อีกแล้ว
พา พาบรรดาสี่สาวมางัดข้าวปุ้นอยู่เมืองปากซ่อง บ้านปากซ่องเมืองสองคอนเนาะแขวงสะหวันนะเขตเฮาเอง ถ้วยละห้าพันพี่น้องก็โพดโพ
ทานพี่น้องไอติมสาม
อืมงานงานไปลูกเอ้ยไปเพราะว่า เฮาไปเมืองวีระสามสามคืนสี่มื้อน่ะบ่มีข้าวปุ้นนะ
บ่มี
มีแต่ย่างป่าเดินเขา
โดยบ่มี
ปีนแต่เขาอย่างเดียว
มีแต่เขาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย โดย อัน พวกข่อยเป็นทีมงานสายตรวจแน่
สำรวจแบบว่า
สายตรวจงานอะไร
แม่นสายตรวจ
เปิดงานแม่เอ้ย
บ่ได้ผู้ชายเรามันเขาเขาตรวจเลยเพราะว่า
โอ้เมิร์ดจริง
ฮู้เบิดพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านนี่ยังก่อน
อยู่ในบ้านนี่แหละอยู่บ้านนี้
อยู่บ้านนาโมงนี่แม่ โดย แต่ว่า น้องสองคนนี่เพิ่นมาจะมาอันเมืองงานสะพังทอง
เชิญครับเชิญครับ
น่ะ อ๋ออันนั้นน้องชายเฮา เบาไก่เนาะ สิมาแวะหาเพิ่นน่ะมันปิดร้านบัดนี้ ที่สว่างนาโมง
แจ้งว่าน้องจากกับที่มีซีได้ออกมาอยู่นี่
แม่น
มีซีดมาอยู่ใกล้แม่ย่าแล้วมาขายของสอนแม่ย่าเนาะ
อืม
ปากหวานคือแม่ย่านั่นแหละ
กลางวันที่ไม่ง่าย
จะดีขึ้นไหม
ใจดีขึ้นไม่ง่ายแต่ก็งามขึ้นไม่ง่ายอยู่แล้ว
เอ้ยอีลอย หมุนจอมางัดนะสี่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากมาจากคนเที่ยวด้วยเนี่ย
เจ๊
ฮะ
ของฉันน่ะหยิบไปโลดตอนมันน่ะฉันกินบ่เบิดดอกเฮ้ย
ป้าโล่งให้น้ำซอยแล้ว
บอกอร่อยอ่ะ
ซอยซันได
ให้น้ำซอยซอยกันซอยมันคือเบิดไว้ค่ะโอ้โห
ซอยเฮ้ย นี่นี่นี่ ไอ้กินบ่เบิดดอก
คอยบ่ได้เอาลาย
เกิน
คอยหูโตทุกคนเป็นมือ
กินฮอดบ่มีพี่น้องก็กันว่ากินอันอันงัดข้าวปุ้นน่ะ
หลายย่านอ้วน
นางมัก นางเมื่อบ้านแล้ว
กินได้ไม่ยากก็ทำได้แล้วว่า
บอกบอกแม่บอกแม่ย่าแม่ทำได้ทุกอย่างหุงข้าวล้างจานซักผ้าถูเรือน
เป็นทุกอย่าง
เป็นเบิด
ยกเว้นทำลูกให้แม่ย่า
ยกเว้นไถนาเด้อแม่ย่า
ยกเว้นทำร้านให้แม่ย่าเลี้ยง
<laughs>
ได้
โอเค เอ้ยแม่ย่าก็จะแม่นปากหวาน เออ
เอฟซีบอกว่า มึงอะตาเอฟซีบอกว่าเป็นใต้อันไทย กินกระปุ่นอีกเด้เห็นไหม เอฟซีเห็นเอฟซีบอกว่าฝากเงินไปให้ชาวเรือนตลอดไปกินกระปุ่นเด้อ
แม่น โอ้ ไก่ทอดพี่น้อง
แล้วผู้บ่าวมาคือชวนมา
ขนมทอดขนมโคกขนมหยัง
ชวนให้ผู้บ่าวมา
ขนมครกฮ้อนๆเด้อ เป็นตาแซ่บไปเด้อพี่น้องขนมโคกก็ได้
จะเอาง่ายอยู่ดอกวะ
อันยังกะเจ้
ย่อย
ผู้บ่าวน้อยเมื่อกี้นั่งว่าพี่จะเอาง่ายอยู่ดอก
เฮ้ยพวกสี่สาวไปใส่กะ
ไปทางได้กับผู้ชายเลนนี้เบิดพี่น้อง
โพดโพ เดี๋ยวให้
ขนาดเขาบ่ย่านได้น่ะ
จอยจอยให้จอยแบ่งเอา ตอนมันเลยเจ๊กับเจมานะ
อืม
อ่ะ
ซอยซันเดอร์
มาซอยเด้อยีจ่อยค่ะ
หยิบออกเส้นมันน่ะ โพดดอกเนาะพี่น้องหาพันกีบจะเต็มถ้วยบักใหญ่ สิได้กินกินอะไรลูกสิได้มีแฮงแซวผู้ชาย
อ่า
อืม
ผมให้คือว่าเจ๊กับเราแรง
แมนสิได้มีอัน แห้งกอดพวกเจเกาเหลา
เอาจริงนะ แต่ว่าเอาเต็ม ลอยเอา เต็มถ้วยแบบนี้นะ ลอยเอา เราจะเจมี
อืมแบ่งเอาไผเบิดก็แบ่งเอา เจ๊มาคือบ่เอาอีกเลย
แล้วบ่มักเส้นจึงมักกระทะ
อืม บ่มักเป็นเส้นบ่
โดยนางบ่มักเส้นนางมัก
ขนมครกพี่น้องเอ้ย พวกตำพวกหยังหั้นนะ ในรอบหลายเดือนเราบ่ได้มาย่างตลาดปากช่อง
เสียงน้องได้
ครั้งแรก ของเจมาดแม่นบ่
โดยแม่
ครั้งแรกของเจมาดจ้ะแต่ว่าเจมี่เพิ่นเคยมาแล้วเนาะปากช่องเรา
แม่
เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเคยมาเล่นหั้นนะ
กินแบบนี้
แต่ว่าครั้งแรกของเจมาดเพิ่น
มาหลายเทื่อแต่บ่เคยนั่งกินแบบนี้พี่น้อง
แม่น แบบว่าแม่ค้าก็ใจดีมีลูกชายหล่อว่าซั่นเถาะ
แม่ค้าเว้าดีแม่ค้าบริการดี
แม่น
ให้ซิมก่อนพี่น้องเอ้ยกินบ่กินกะ
แม่นให้ซิมก่อนเรามักตอนนั้นแหละ
เรียกแม่ค้าบ่เรียกแม่ค้านี่บ่คักบ่ได้เรียกกันแม่ย่าเนี่ยคัก
อี เลิศค่ะหลานสาวฉันเลิศค่ะ ก็ลูกไผ่ได้ว่าซั่นแม่ย่าว่ะ เยมาน่ะสิเบิดแล้วนะหั่นน่ะ
มันบ่เป็นหยังแม่แม่นี่กินผักหลาย
พี่น้องจำเฮานั้นก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเพราะว่ามันจะขึ้นอืดแล้วขนมจีนค่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นและก็สาวเอื้อยเด้ออยู่ดีแม่เบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ไปแล้วค่ะ